สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับสำหรับวันนี้ฮะตอบคำถามคุณผู้ชมมากมายเลยฮะที่สอบถามเข้ามาในเรื่องเกี่ยวกับการกู้รหัส Facebook นะครับผมทั้งคุณผู้ชมที่ใช้เบอร์โทรในการสมัครครับคุณผู้ชมที่ใช้อีเมลในการสมัคร และคุณผู้ชมที่ต้องการจะค้นหาว่าเนี่ยอีเมลนี้หรือเบอร์โทรนี้มีใครเอาไปใช้สมัคร Facebook บ้างหรือเปล่าครับก็คือการค้นหาใครสักคนหนึ่งโดยการใช้เบอร์โทรหรืออีเมลนั่นเองครับวันนี้เท็ดดี้จะมาไขข้อข้องใจทั้งหมดตรงนี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบครับผมแต่ก่อนอื่นนะฮะเวลาที่เราจะค้นหาด้วยวิธีนี้ครับเราไม่สามารถที่จะค้นหาโดยการ ใช้บัญชี Facebook ปกติของเราได้ครับคือแบบนี้ฮะมันจะเป็นการค้นหาที่เรามาคลิกค้นหาในส่วนข้างบนนี้นะฮะคุณผู้ชมครับมาค้นหาในช่องตรงนี้ฮะมันจะเป็นการค้นหาบัญชีที่เขามีอะไรพวกนี้อยู่แล้วฮะคุณผู้ชมครับผมแต่ทีนี้ฮะที่เราต้องการจะทำจากนี้คือค้นหาบัญชีที่เราไม่รู้จักหรือค้นหาจากตรงนี้ไม่เจอครับผมอ่ะอันดับต่อไปฮะหากคุณผู้ชมมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นระบบ Android ที่สามารถจะใช้สอง Facebook ได้ฮะก็ให้ทำการดาวน์โหลด Facebook ที่สอง มาเลยครับโดยปกตินะฮะจะเป็น Android เวอร์ชันเจ็ด ขึ้นไปครับถึงจะสามารถใช้ในส่วนของ Facebook ซึ่งเป็นโคลนได้ครับผมและหากคุณผู้ชมไม่มีก็อาจจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบางตัวมาช่วยก็ได้หรือคุณผู้ชมที่ใช้ iPhone นะครับผมก็ให้ดาวให้ลบแอปพลิเคชันนี้ออกไปก่อนเลยครับผมและดาวน์โหลดขึ้นมาใหม่ฮะอีกครั้งหนึ่งครับแต่ขอให้ตัวเองมั่นใจว่าจำ username ได้กับจำ password ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาซ้ำซ้อนแบบนี้ขึ้นอีกทีครับอ่ะเมื่อเราจัดการตรงนี้เรียบร้อยนะครับเราก็มาคลิกเปิด Facebook Application ของเราขึ้นมาเลยครับตัวที่เราโหลดขึ้นมาใหม่นะฮะไม่ใช่ตัวที่เรามีใช้อยู่แล้วครับจากนั้นให้คุณผู้ชมมาคลิกตรงคำว่าลืมรหัสผ่านนะครับใครจะเปลี่ยนภาษาก็ให้จัดการเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับแล้วเราก็มาคลิกที่ลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ครับเมื่อเราแตะตรงนี้เข้าไปนะฮะเขาก็จะถามนู่นนี่นั่นก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะอนุญาตหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ผมก็จะมักจะคลิกปฏิเสธนะฮะแต่จะมีบางตัวที่จำเป็นต้องอนุญาตครับ และในส่วนช่องตรงนี้ฮะเขาจะมีให้เขียนเขาจะมีเขียนไว้ว่าค้นหาบัญชีของคุณครับโดยการใช้โทรศัพท์หรืออีเมล เขาจะบอกว่าโปรดป้อนหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรืออีเมลเพื่อค้นหาบัญชีของคุณครับตรงนี้แหละฮะที่เป็นกุญแจไขคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดที่คุณผู้ชมถามมาบ่อยมากและผมก็ไม่ตัดสินใจทำสักทีครับจากตรงนี้ฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะใส่เบอร์โทรอะไรไปก็ได้ที่เราค้นหาครับหรือจะใส่อีเมลที่เรามีอยู่ไปก็ได้เพื่อค้นหา Facebook ของคนคนนั้นครับและผลที่ได้ออกมามันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะผมขออนุญาตเอารูปที่ทำไว้แล้วมาให้ดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะรูปแรกนี้นะครับเป็นรูปที่เกิดขึ้นครับจากการที่เราทำการค้นหาโดยใช้เบอร์โทรศัพท์ครับผมใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไปตรงนี้นะฮะมันก็จะปรากฏชื่อและรูปของผู้ใช้เบอร์โทรศัพท์นี้ขึ้นมาครับก็เป็นผู้ใช้ Facebook ตรงนี้นะฮะแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเขาขึ้นมาตรงนี้ครับซึ่งเจ้าเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ครับมันจะเป็นเบอร์เดียวกับที่ขึ้นกับตรงนี้นั่นแหละฮะเมื่อเราทำการค้นหาเขาก็แสดงเบอร์โทรนี้ด้วยและแสดงบัญชีอีเมลของเราตรงนี้ด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วจุดประสงค์ของเขาอะเพื่อให้เราทำการกู้เบอร์โทรเอ่อกู้บัญชี Facebook ของเราครับเมื่อเราแตะเข้ามาที่ตรงนี้ครับผมเขาก็จะให้เราใส่เอ่อเอ่อเขาจะให้เขาเขาเขาจะสอบถามว่าเนี่ยเขาจะส่งรหัสผ่านเข้ามาที่เบอร์ที่ลงทะเบียนไว้ตรงนี้ you โอเคไหมถ้าโอเคเขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะฮะที่เบอร์นี้ครับและเราก็ใช้เจ้าเบอร์นี้ใส่เข้าไปฮะยืนยันรหัสผ่านเข้าไปในการสมัครเข้าบัญชี Facebook ก็สามารถใช้ได้ครับและต่อไปครับในกรณีที่เราค้นหาด้วยการใช้อีเมลครับในกรณีที่เราค้นหาอีเมลครับเจ้ารูปภาพตรงนี้ฮะพร้อมกับชื่อก็จะปรากฏตรงนี้เลยครับพร้อมกับเจ้าอีเมลตัวเต็มนะฮะอีเมลตัวนี้จะเต็มเลยนะครับเราใส่ตัวคำว่าอะไร A B C D E ขึ้นไปนี่คือครบหมดเลยนะฮะครบขึ้นมาหมดเลยครับพร้อมกับปรากฏรูปและชื่อของผู้ใช้ Facebook ตัวนี้ครับในกรณีที่เราค้นหาด้วยอีเมลใช่ไหมครับและหากเป็นบัญชีของเราเองและเราต้องการจะกู้คืนครับเขาก็จะส่งนะฮะเรามาคลิกคำว่าดำเนินการต่อตรงนี้ครับเขาก็จะส่งอีเมลเข้ามาหาเราครับส่งรหัสผ่านหรือลิงก์เข้ามาฮะให้เรากดเพื่อไปเปลี่ยนบัญชีของเราครับซึ่งตรงนี้เราจำเป็นจะต้องทราบรหัสอีเมลครับผมรหัส Facebook อาจจะลืมนะฮะแต่รหัสอีเมลต้องจำได้ครับผมอ่าต่อไปวิธีที่สามครับวิธีสุดท้ายครับในกรณีที่เราค้นหาด้วยชื่อครับในกรณีค้นหาด้วยชื่อนะฮะไม่ได้ค้นหาด้วยอีเมลนะครับสังเกตว่าอีเมลที่เกิดขึ้นครับมันจะเป็นดาวดาวดาวแบบนี้ครับเขาไม่บอกรายละเอียดตัวเต็มของอีเมลครับเขาบอกแต่ตัวต้นฮะและตัวสุดท้ายครับรวมทั้งเจ้านามสกุล at hotmail at gmail จะปรากฏขึ้นตรงนี้ในส่วนช่องว่างนี้คุณผู้ชมจะต้องเดาเอาเองนะครับผมในกรณีที่เราค้นหาด้วยชื่อครับส่วนรูปและชื่อจะมาเต็มๆตามปกติครับและหากคุณผู้ชมต้องการจะกู้คืนบัญชีของตัวเองก็ต้องจำให้ได้นะฮะว่าอีเมลตรงนี้ครับว่าเป็นอีเมลอะไร password อะไรครับผมจากนั้นคุณผู้ชมมาคลิกคำว่าดำเนินการต่อเขาจะส่งลิงก์เข้าไปที่อีเมลตัวนี้ซึ่งก็ไม่ทราบว่าไอ้ดาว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 พวกนี้คืออะไรแต่ในกรณีที่คุณผู้ชมต้องการจะค้นหาใครสักคนก็สามารถทำได้ด้วยสามวิธีนี้นี่นะครับก็คือการค้นหาด้วยชื่อครับผมต่อไปฮะการค้นหาด้วยอีเมลครับอุ้ยอุ้ยขอโทษฮะการค้นหาด้วยอีเมลครับผมนี่ฮะใส่อีเมลเนาะจากนั้นนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการค้นหาด้วยเบอร์โทรศัพท์นี่แหละครับ วิธีนี้สามารถทำได้ถึงได้ทั้ง สอง แบบนะฮะ คือการกู้เบอร์กู้บัญชีอีเมลของเราครับ หรือจะค้นหาใครสักคนหนึ่งด้วยการใช้ อีเมลใช้เบอร์โทรศัพท์ หรือว่าใช้ชื่อก็สามารถทำได้ด้วยวิธีนี้ครับ ก็เป็นอะไรที่ไขข้อข้องใจให้คุณผู้ชมและทุกคนได้รับทราบนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบ นี่คือวิธีการกู้บัญชีอีเมล และวิธีการค้นหาใครสักคนหนึ่งด้วยอีเมลเบอร์โทรศัพท์หรือชื่อครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ